กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยนะครับสำหรับคลิปเหตุการณ์บนถนนมอเตอร์เวย์ครับซึ่งพบตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์นะครับปิดขบวนประกบให้กับขบวนรถหรูซุปเปอร์คาร์ครับโดยไม่ยินยอมให้ประชาชนคนอื่นๆเนี่ยขับรถผ่านไปได้ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมากจากกรณีในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 7ครับได้ออกมาเผยคลิปเหตุการณ์บนถนนมอเตอร์เวย์ M6 สายบางปะอินนครราชสีมาหลังจากที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับได้มีการเผยคลิปขณะตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ปิดขบวนประกบให้กับขบวนรถหรูซุปเปอร์คาร์โดยไม่ยินยอมให้ประชาชนคนอื่นๆขับรถผ่านไปได้จนรถยนต์คันอื่นๆต้องขับรถที่ความเร็วเพียง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นจนรถด้านหลังต่างชะลอความเร็วตามกันไปหมดนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้ถนนซึ่งหลังปรากฏเป็นข่าวก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก
นี้นะคะ เราก็อยู่ในถนนเส้นมอเตอร์เวย์ M6 ค่ะ ปรากฏว่าก็เจอ อาการประมาณนี้นะคะ และข้างหน้าก็จะเป็นฝูงเฟอร์รารี่โดยการที่มีรถซีวิกหนึ่งคันคอยปิดท้าย แล้วก็มีคอยรถตำรวจคอยประกบ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคืออะไร มันกีดขวางการจราจรไหม ทุกคนนะคะ ก็มีธุระที่จะต้องไปทำนะคะ แต่เราจะต้องขับ อยู่ที่เนี่ย ความเร็ว 60 ตามหลังอยู่แบบนี้ไม่สามารถที่จะ แซงหรืออะไรได้เลย คือเขาให้เราขับตามหลังขบวนเซตนี้นะคะโอ้ขอโทษค่ะกล้องไม่ได้แพนเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยเนี่ย คืออะไรอะคะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยนะขับตามอยู่อย่างเงี้ย
มีการประชาสัมพันธ์ก่อนไหมนะ
คือตอนนี้เราเนี่ยงงมากว่าเราเจออะไรอยู่ โอ้ my god โอ้ my god จะถ่ายยังไงให้เห็น ว่ามีรถคันไหนบ้างอย่างไร ดูเอาแล้วกันไม่พูดละอ่ะจะถ่ายอย่างเงี้ยอ่ะดู โอ้โห ตอนนี้นะคะถ้าดูในกระจกรถข้างหลังคือตอนนี้อะติดมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะข้างหลังนะคะ คือเพราะว่าติดเซตเนี้ยค่ะเนี่ยอะ เนี่ยเพราะติดกลุ่มนี้เลย ติดกลุ่มนี้ นะคะดูไว้ค่ะดูเขาไว้ค่ะ ขอส่งคลิปนี้ไปที่โหนกระแสนะคะให้พี่หนุ่มกรรชัยช่วยดูให้หน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นว่าพี่หนุ่มก็เป็นคนเล่นรถเหมือนกันนะคะ ก็จะรู้จัก แบบนี้มันทำให้ ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะทำแบบนี้คือชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ ทำให้คนที่เขาชอบขับรถเล่นเหมือนกันอย่างเงี้ยมันดูเสียหายไปด้วยเลยอ่ะ เนี่ยอย่างคันเนี้ยคันข้างๆเราเนี่ยพี่เขาก็รีบเนี่ยคันเนี้ยทุกคนเขาก็มีธุระ ภาระหน้าที่กันหมดอ่ะ แล้วดูวันนี้วันหยุดวันเสาร์ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยเวลาบ่าย 3เนี่ย มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะเนี่ยนะ เอาเข้าไป มือเราสั่นมากเลย ขอโทษนะคะถ่ายมันก็ตะกิกตะ โอ้โห จะบ้า เอา อะไรวะเนี่ย ดูเอา โทรศัพท์คือมือไม่นิ่งเลยสายมาก เขาดูเขาจะปวดหัว มาดูเลยค่ะ ดีดีฟ้าเบาดีจะได้จับทะเบียนจะฉันเนี่ยรถนี่รถใครคนนี้ของใครนะคะ เอา ทุกคนรีบหมดไปไหนก็ไม่ได้เอา ติดพี่เขาอันนี้ใคร นี่ใคร มีรถสไลด์คอยตามด้วย เอา ไป
รถฉุกเฉิน ambulance ข้างหลัง
พีคสุดค่ะรถ ambulance มีรถฉุกเฉินเขาจะทำยังไง ก็หลบได้นี่ ก็สลับเลนได้นี่ นี่ปิดแล้วทีนี้ให้แค่ ambulance เธอใจเย็นเธอใจเย็น
เฮ้ยไม่ใช่อยากรู้มันมีอะไร
คืออยากรู้ว่ามันมีอะไรอ่ะ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอา โอ้โห โอ้ค่ะพี่ๆน้องๆดูเอานะคะ สร้างความเดือดร้อนมากเลยถนน M6 มอเตอร์เวย์ค่ะ มันคืออะไร คืออะไรคะเนี่ย นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ถนนมอเตอร์เวย์ M6 นะคะ ปรากฏว่าเจอ แก๊งรถซุปเปอร์คาร์นะคะ ประมาณกลุ่มหนึ่งได้ทำการมี เจ้าหน้าที่นะคะนี่ คอย ปิดตูดให้ แล้วก็มีอย่างเงี้ยค่ะเป็นขบวนยาวๆแบบนี้เลย อันนี้คือเขาไปไหนกันนะคะคือเราเดือดร้อนนะคะคือเรา <laughs> อยากจะไปทำธุระของเราแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย นะคะคลิปสดๆร้อนๆนะตอนนี้เนี่ยดู ดูนะคะสิ่งที่เจอ อะไรครับเนี่ยผมติดอยู่อย่างนี้มานานแล้วนะ แล้วดูเนี่ยอย่างคันนี้เขาก็มีธุระรีบแล้วดูเนี่ยโบกมือนี่เห็นไหมเห็นไหมคุณตำรวจบอกว่าไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยคุณตำรวจบอกไม่ได้เลย เห็นไหมเห็นไหมคะโอ้โห เพื่อนขับเร็วไปมันจับไม่ทัน เนี่ยดู ไว้นะคะนี่นะคะ ตอนนี้ก็ที่เห็นชี้ซ้ายนี่ขอบคุณนะคะขอบคุณ ในที่สุด ก็ชี้ซ้ายให้พวกเราแล้ว เธอจับทะเบียนไม่ทันเลยขับเร็วไปเอาเนี่ยตีคู่มันบ้างดิ เนี่ย นี่เลยดู ใครเป็นใครอ๋อมีช่างภาพคอยถ่ายด้วยโอเค
ล่าสุดครับวันที่ 7 ตุลาคมนะครับที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวว่ากรณีนี้พลตำรวจตรีคงกิจเลิศสิทธิกุลผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับรายงานเบื้องต้นแล้วจึงได้มีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยให้รายงานผลให้ทราบโดยเร็วหากพบว่ามีความผิดก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าจากการตรวจสอบพบว่าตำรวจทางหลวงนำรถขบวนรถหรูดังกล่าวโดยใช้เส้นทางดังกล่าวถนนมอเตอร์เวย์ M6 สายบางปะอินนครราชสีมาเพื่อไปงานเดินเดินโคราชเทศกาลกินเจชมรถหรูดูดนตรีที่นครราชสีมาเบื้องต้นก็พบว่ามีตำรวจทางหลวงชั้นประทวนเป็นผู้นำขบวนและไม่ได้แจ้งไปยังต้นสังกัดจึงสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมพิจารณาโทษทัณฑ์ในส่วนสารวัตรหัวหน้าสถานีและรองสารวัตรหัวหน้าสถานีต้องมีการพิจารณาโทษตามขั้นตอนฐานปล่อยปละละเลยเช่นกัน